สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมครับชาญรงค์คุตโตในรายการ Big War ผ่าโลกครับเรามาติดตามครับข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการเมืองการทหารกันต่อนะครับช่วงนี้ครับเราจะมาโฟกัสสถานการณ์ในเมียนมาเป็นพิเศษครับมีสถานการณ์ครับที่อัปเดตมากขึ้นครับทุกวันทุกวันนะครับ ครับตอนนี้ครับมีการสู้รบกันครับระหว่างกองกำลังชาติพันธุ์นะครับกับทหารพม่าแล้วนะครับโดยครับวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาครับกองทัพเอกราชคชินหรือ KIA ครับได้โจมตีค่ายทหารของเมียนมาครับบริเวณรอยต่อของรัฐคชินกับภาคสกายของพม่าพันเอกหน่องบูครับโฆษกของ KIA หรือกองทัพเอกราชคชินก็ได้ ออกมาแถลงการว่าการโจมตีค่ายทหารของพม่าครับในวันที่ 11 ที่ผ่านมาเป็นการตอบโต้ที่กองทัพทหารพม่าได้สังหารประชาชนชาวคชินที่ได้ประท้วงอย่างสงบสันติไป2รายนะครับแล้วพอเกิดเหตุการณ์โจมตีค่ายทหารของพม่าในวันที่ 11 จนกระทั่งครับวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมากองทัพทหารพม่าครับก็ได้โจมตีโดยใช้กระสุนปืนใหญ่ยิงเข้าไปตอบโต้ทหารคชินบนเส้นทางระหว่างเมืองโมกองกับเมืองคาไมทำให้มีชาวบ้านบาดเจ็บ 4 คนซึ่งในนั้นเป็นเด็กด้วยกัน 3 คนนะครับอันนี้คือทางรัฐคชินเรามาดูอีกทางหนึ่งครับก็คือทางด้านรัฐฉานที่เมื่อวันก่อนครับผมได้รายงานว่ามีทหารพม่าครับเข้าไปเกณฑ์ครับชายฉกรรจ์วัย 18-20 ปีที่รัฐฉานคุณผู้ชมคิดว่ารัฐฉานหรือคนที่รัฐฉานจะยอมไหมครับก็ไม่ยอมจริงไหมครับทำให้มีการปะทะกันครับทางทหารพม่าครับที่บุกไปในรัฐฉานครับก็ได้ใช้กองกำลังในการปราบปรามโดยใช้กระสุนจริงทำให้ที่รัฐฉานครับมีผู้เสียชีวิต 8 คนครับที่เมืองอองบันแล้วก็นอกจากนี้ครับโฆษกของพรรค NLD นะครับของนางองซานซูจีนั่นก็คืออูจีโทก็ได้ถูกจับกุมไปด้วยเพื่อเป็นการตัดกำลังนะครับในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในการประท้วงต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาเมื่อกี้คือสถานการณ์ทางการทหารใช่ไหมครับเรามาดูสถานการณ์ทางด้านการทูตกันบ้างครับการทูตครับในตอนนี้ครับในเวทีระดับสากล โดยสหประชาชาติและชาติตะวันตกนะครับกำลังเคลื่อนไหวครับโดยมีเป้าหมายอยู่ตรงที่ขยายความให้เมียนมาเป็นประเทศที่เป็นรัฐล้มเหลวมีการปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงโดยสงบสันติแต่ในความเป็นจริงแล้วการชุมนุมประท้วงสงบสันติจริงๆก็มีครับแต่การชุมนุมประท้วงครับที่มีทั้งก้อนอิฐนะครับหรือมีอาวุธที่เข้าปะทะกับตำรวจและทหารเมียนมาก็มีเช่นกันนะครับซึ่งทางภาพเหล่านี้สื่อตะวันตกหรือสื่อกระแสหลักระดับโลกก็ไม่ได้มีการพูดถึงแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ครับในเขตเมืองของพม่าครับก็มีการต่อสู้กันครับตอนนี้ครับภาพครับคล้ายๆกับจะเกิดสนามรบครับอยู่ในประเทศเมียนมาเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมในกลางเมืองย่างกุ้งกลางเมืองมันดาเลย์ครับซึ่งเป็นพื้นที่หลักในการ ต่อสู้กันครับระหว่างผู้ชุมนุมประท้วงหัวรุนแรงกับทหารของพม่านะครับทำให้ชาวบ้านหรือประชาชนโดยทั่วไปครับก็ต้องลี้ภัยครับออกจากเมืองย่างกุ้งออกจากเมืองนาเลไปยัง ภูมิลำเนาหรือไปยัง รัฐของกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อลี้ภัยการปะทะกันครับระหว่างกลุ่มต่อต้านแล้วก็กลุ่มของทหารนอกจากนี้ครับนอกจากจะลี้ภัยไปยังชนบทลี้ภัยไปยังรัฐของกลุ่มชาติพันธุ์แล้วยังมีการลี้ภัยไปต่างประเทศด้วยครับคุณผู้ชมก็คือมีกลุ่มคนครับประมาณ 1,000 คนครับลี้ภัยเข้าไปยังในประเทศอินเดียและตอนนี้ครับทางฝั่งไทยสถานการณ์ครับที่สถานีตำรวจบริเวณชายแดนไทยที่ติดกับเมียนมาสถานที่ไม่พอสำหรับผู้ที่ลี้ภัยข้ามแดนมาอีกไม่นานครับคาดว่าจำนวนคนครับที่มาจากฝั่งเมียนมาจะมีมากกว่านี้อีกครับคุณผู้ชมในทางบทบาทของชาติตะวันตกครับเขาก็ชูธงในเรื่องของการใช้สหประชาชาติครับเข้ามาบีบเมียนมาโดยใช้ข้ออ้างครับสิทธิมนุษยชนการก่อการร้ายและอาชญากรรมสงครามแล้วก็มีคนของเมียนมาครับที่นั่งอยู่ในเวทีสหประชาชาติคอยรับลูกอยู่เพื่อให้เป็นไปตามหลักการ R2P ตอนนี้ครับสถานการณ์ในเมียนมาภาพลักษณ์ออกมาเป็นแบบนั้นเลยครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ครับกำลังชงเรื่องครับให้กับองค์กรระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคครับก็คืออาเซียนเพื่อให้เป็นไปตามหลักการ R2P ที่จะยกกองกำลังของสหประชาชาติเข้าไปในเมียนมานะครับคุณผู้ชมตอนนี้ถึงขั้นตอนที่จะชงเรื่องให้กับองค์กรระหว่างประเทศระดับภูมิภาคครับที่ใกล้เมียนมาที่สุดนั่นก็คืออาเซียนนั่นเองวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาครับก็ได้มีการจัดประชุมทางไกลครับจัดประชุม video conference ครับของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของประเทศในกลุ่มอาเซียน 10 ประเทศครับในประเด็นเรื่องของการส่งเสริมความมั่นคงในระดับภูมิภาคการแพร่ระบาดของโควิด -19 และบทบาทของกองทัพในการรับมือภัยคุกคามในรูปแบบใหม่อาทิเช่นอาชญากรรมข้ามชาติการก่อการร้ายและโจรสลัด ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ครับก็มีประธานอาเซียนนะครับก็คือบรูไนนะครับเป็น ประธานในการประชุมในครั้งนี้นะครับสำหรับประเทศไทยครับผบ.สูงสุดของเราก็ได้เข้าประชุมในครั้งนี้ด้วยซึ่งโดยปกติแล้วครับ ประเทศอาเซียนครับจะมีกฎบัตรอันนึงครับที่สำคัญก็คือการไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกันแต่ไม่ทราบว่าครับในการประชุมครั้งนี้จะนำประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเข้ามาใช้หรือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ครับประเทศในอาเซียนครับที่มีความพยายามที่จะเป็นผู้นำในการที่จะเสนอแนะหรือเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นของเมียนมาครับก็คือทางประเทศอินโดนีเซียครับโดยทางนายฮาดียายันโตผู้บัญชาการกองทัพของอินโดนีเซียครับก็ได้ออกมาแสดงท่าทีหรือออกมาแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ในเมียนมาซึ่งวันรุ่งขึ้นครับวันที่ 19 มีนาคมประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียก็ได้แถลงการในวันเดียวกันหลังจากเข้าร่วมประชุม แล้วก็เรียกร้องครับให้อาเซียนแสดงบทบาทในการแก้ไขสถานการณ์ความรุนแรงในเมียนมาอย่างเป็นทางการ โดยเตรียมให้บรูไนครับในฐานะประธานอาเซียนจัดการประชุมระดับสูงในวาระพิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมาโดยเฉพาะเพื่อยุติความรุนแรงและฟื้นฟูประชาธิปไตยในเมียนมา นอกจากนี้ครับประธานาธิบดีโจโกวิโดโดก็ได้แสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตจากการถูกปราบปรามการสลายการชุมนุมในเมียนมาและเรียกร้องให้รัฐบาลเมียนมายุติความรุนแรง นะครับ นอกจากอินโดนีเซียครับก็ยังมีสิงคโปร์ครับที่ได้แสดงท่าทีสอดคล้องกับประเทศอินโดนีเซีย โดย Facebook ของกระทรวงกลาโหมของสิงคโปร์ได้เผยแพร่ครับพลโทเมวินอองผู้บัญชาการสูงสุดของสิงคโปร์ที่ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ได้แสดงความกังวลเป็นอย่างมากต่อสถานการณ์ในเมียนมาและเรียกร้องให้ยับยั้งชั่งใจอย่างเต็มที่ในการใช้ กำลังในการปราบปรามพลเรือนที่ไม่มีอาวุธ ขณะที่สำนักข่าวอิราวดีสำนักข่าวท้องถิ่นของประเทศเมียนมาก็ได้รายงานว่าไม่มีรายงานที่ชัดเจนว่าผู้นำเมียนมานั้นได้กล่าวตอบโต้ประเด็นนี้อย่างไร ซึ่งในสื่อโทรทัศน์เปิดเผยเพียงว่ามีการประชุมในประเด็นเรื่องของโควิด -19 ครับที่ได้ระบาดและส่งผลกระทบไปทั่วโลก ล่าสุดครับทางการเมียนมา ได้ตัดสายเคเบิลอินเทอร์เน็ตเพื่อยับยั้งการเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนและการปลุกระดมจากฝ่ายต่อต้าน และได้ใช้เทคโนโลยีครับในการตรวจจับหรือติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าด้วย ซึ่งเรื่องนี้ครับองค์กรสิทธิมนุษยชนรับไม่ได้ครับจากองค์กรสิทธิมนุษยชนในเมียนมาหรือ Human Rights Watch ครับก็ได้ออกแถลงการแสดงความกังวลต่อกรณีที่รัฐบาลทหารพม่าภายใต้สภาบริหารแห่งรัฐหรือ SAC ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่มีระบบ AI หรือระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อเก็บข้อมูลกลุ่มเคลื่อนไหวที่ประกาศใช้แนวทางขัดขืนโดยสงบหรือ CDM ทางการเมียนมาได้ใช้เทคโนโลยีดังกล่าวในการตรวจจับใบหน้าแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์กลุ่มสิทธิมนุษยชนถือว่าเรื่องนี้เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพและทำให้ประชาชนกลัวว่ารัฐบาลจะนำข้อมูลไปใช้ในการจับกุมและดำเนินคดีต่อกลุ่ม CDM อีกทั้งยังทำให้กระแสต่อต้านจีนในเมียนมาขยายตัวขึ้นด้วยเพราะว่ากลุ่ม CDM เชื่อว่าบริษัทหัวเว่ยครับได้สนับสนุนเทคโนโลยี AI ให้กับรัฐบาลพม่าแต่ทางองค์กร Human Rights Watch ครับไม่เคยพูดถึงเลยครับว่ามีการตอบโต้ตำรวจและทหารโดยใช้อาวุธที่ทำขึ้นเอง มีการจัดกลุ่มทำลายสิ่งของวางเพลิงปล้นทรัพย์ในสถานที่ต่างๆ ตอนนี้ครับสถานการณ์ในเมียนมาครับ ก็ มีความดุเดือดร้อนแรงมากขึ้นทุกทีทุกทีครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่คลุกรุ่นครับอยู่ในเขตเมืองและพร้อมทั้งสถานการณ์ในเวทีการทูตครับในระดับภูมิภาคก็คืออาเซียนและก็ในระดับโลกก็คือสหประชาชาติคุณผู้ชมยังคงติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว ในเรื่องนี้ได้ต่อในรายการ Big War ผ่าโลกสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย